สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้ฉันอยากให้คุณหลับตา ฟังเสียงน้ำสักครู่ บางครั้งคลื่นเล็กๆ ที่ซัดคันดิน ไม่ได้เป็นแค่ลมพัด แต่คือจังหวะหายใจของใครบางคนที่ซ่อนอยู่ใต้ความมืด เรื่องของฉันเริ่มที่คลองเก่า ในคืนที่ดวงจันทร์ถูกเมฆกลืนหาย ฉันชื่อแป้ง เพิ่งย้ายกลับมาดูแลบ้านยาย หลังจากทำงานในเมืองหลายปี บ้านติดคลอง แค่เลื่อนบานหน้าต่างก็ได้กลิ่นดินเปียก ชาวบ้านเตือนว่า ห้ามลงน้ำยามค่ำ ห้ามทิ้งเงาตัวเองลงน้ำ และห้ามเรียกชื่อกันจากฝั่งตรงข้าม เพราะผีพรายจะจำเสียงได้ คืนนั้นฉันได้ยินเสียงแผ่วๆ ใต้ถุนบ้าน เหมือนคนเป่าลมหายใจยาวๆ ในน้ำ ตอนแรกคิดว่าเป็นท่อรั่ว ฉันจึงถือไฟฉายลงไปที่ท่าน้ำ ฝนพรำ ผิวน้ำคลื่นเป็นวง ราวกับมีใครกำลังว่ายยวนอยู่ไม่ไกล ฉันก้มลงจะช้อนขันเงินที่ลื่นตกใกล้ขอบท่า ทันใดนั้น ปลายนิ้วสัมผัสเส้นผมเย็นเฉียบที่ลอยตวัดรัดข้อมือ แล้วหลุดหายไปเหมือนฝัน ฉันชะงัก หัวใจเต้นจนปวดหู ไฟฉายส่องเห็นเพียงผักตบชวาและฟองเล็กๆ ผุดขึ้นเป็นแนว ยายเรียกฉันจากบนเรือน เสียงแกแหบ อย่าชะโงก เขาจะดึงหน้าเจ้า เมื่อขึ้นเรือน ยายยื่นกำยานให้หนึ่งดอก บอกว่าให้ปักไว้ตรงหัวบันไดทุกคืนเดือนดับ ให้ควันเป็นสะพานสำหรับคนที่ไม่มีชื่อ จะได้ไม่ต้องยืมลมหายใจเรา คืนนั้นฉันนอนฟังเสียงน้ำจนเกือบเช้า ก่อนเผลอหลับไปด้วยความอ่อนล้า แล้วตื่นเพราะฝัน ฉันยืนอยู่ริมคลอง มีเด็กหญิงผมยาวเปียกแนบแผ่นหลัง เธอเอาคางวางบนไหล่ฉัน กระซิบว่า หนูหนาว คืนชื่อให้หนูที ฉันถามว่าชื่ออะไร แต่เธอกลับส่ายหน้า เส้นผมยาวสยายไหลลงตามแขนฉันเหมือนสาหร่าย เธอยื่นมือซีดๆ มาหา ข้อมือมีด้ายแดงขาดวิ่นผูกอยู่หนึ่งเส้น ฉันสะดุ้งตื่น เหงื่อชื้นทั่วต้นคอ เมื่อมองไปที่บานหน้าต่าง ผิวกระจกเป็นฝ้า เหมือนมีใครเป่าลมใส่จากด้านนอก ตัวหนังสือเขียนด้วยรอยนิ้วเปียกปรากฏช้าๆ เพียงคำเดียว คืน ตั้งแต่นั้นทุกเย็นตรงทุ่ม ฉันจะได้ยินเสียงจ๋อมครั้งจากกลางคลอง ราวกับใครดำลง และเงียบหายไปพร้อมคำขอ ฉันเริ่มตั้งคำถามว่า ใครคือเด็กหญิงในฝัน และคืนอะไรให้ใคร ยายเพียงถอนหายใจ บอกว่าอย่าไปเรียกชื่อใครข้ามน้ำ อย่าสบตาผิวนานเกินสามลมหายใจ แต่คนเรายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยั่ว ฉันเริ่มเฝ้ารอเสียงจ๋อมเหมือนนัดหมาย โดยไม่รู้เลยว่าทุกครั้งที่ฟังคือทุกครั้งที่ผีพรายนับลมหายใจของฉันทีละครั้ง คืนถัดมา ฟ้าหม่นคล้ายฝนจะตก กลางคลองเงียบสนิทผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงกบร้อง ฉันนั่งที่หัวบันไดท่าน้ำ เฝ้ามองหยดน้ำฝนกระทบผิวคลองเป็นวงคลื่นสลับไปมา สายตาพยายามจับให้ได้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องล่าง แต่ทุกอย่างกลับเงียบงัน เหมือนผืนผ้าสีดำผืนใหญ่ที่คอยกลืนแสงไฟจากตะเกียงเล็กๆ ที่วางอยู่ใกล้ตัว ทันใดนั้นเอง ฉันเห็นเงาบนผิวน้ำ มันไม่ใช่เงาของฉัน แต่เป็นเงาเด็กผู้หญิงในท่าทางยืนข้างหลัง ใบหน้าของเธอไม่ชัด แต่ผมยาวสยายทิ้งลงมาคลอเคลียไหล่ฉันเหมือนฝัน ฉันหันกลับไปด้านหลัง แต่ไม่มีใครอยู่เลย เมื่อกลับมามองที่น้ำ เงานั้นยังอยู่ ราวกับรอให้ฉันรับรู้ คืนชื่อให้หนูที เสียงแผ่วเบาลอยขึ้นจากผิวน้ำอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งก่อน น้ำตรงหน้าเริ่มเกิดฟองปุดขึ้นต่อเนื่อง เส้นผมสีดำบางเส้นลอยขึ้นมาเกาะที่ท่า ก่อนจะค่อยๆ ดำดิ่งหายไป ฉันตัวชา กำยานที่ยายให้ถือในมือแทบหลุดร่วง ฉันรีบวิ่งขึ้นเรือนไปเล่าให้ยายฟัง แต่ยายเพียงนั่งก้มหน้า สีหน้าหนักใจ เขายังอยู่จริงๆ นึกแล้วว่าเจ้าต้องเห็น คำพูดนั้นทำให้ใจฉันสั่น ยายเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำตายตรงคลองนี้ พ่อแม่พยายามหาศพเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ได้แต่ทำพิธีเรียกวิญญาณแต่ไม่สำเร็จ สุดท้ายชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพราย และห้ามไม่ให้ใครลงน้ำช่วงกลางคืน เพราะใครที่ได้ยินเสียงเรียกชื่อ มักหายตัวไป คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ มองเพดานที่สั่นไหวไปตามแรงลม เหมือนเงาน้ำสะท้อนขึ้นมาในห้อง ฉันปิดตา แต่เสียงน้ำหยดกลับดังอยู่ข้างหูตลอดเวลา ราวกับน้ำหยดจากเส้นผมของใครบางคน ลงบนผืนไม้แฉะๆ เมื่อรุ่งเช้า ฉันไปที่ตลาด พยายามถามคนเก่าแก่เรื่องเด็กหญิง แต่ทุกคนทำเพียงหลบตา บางคนยกมือปัด เหมือนไล่สิ่งอัปมงคล มีเพียงแม่เฒ่าคนหนึ่งที่ยอมพูดเบาๆ ว่า เด็กคนนั้นชื่อขวัญ ตายวันเดือนดับ ตอนนั้นยังไม่ทันได้ทำพิธีตั้งชื่อเต็มด้วยซ้ำ วิญญาณเลยไร้ที่พึ่ง มันถึงมาเกาะคลองนี้ หัวใจฉันกระตุกเมื่อได้ยินชื่อ เพราะในฝันเธอไม่เคยบอกชื่อเลย แต่ตอนที่แม่เฒ่าเล่าจบ ฉันกลับรู้สึกเหมือนใครกระซิบใกล้หูอีกครั้ง เสียงนั้นคือเสียงเด็กผู้หญิงที่พูดว่า ใช่ หนูชื่อขวัญ ฉันหันขวับไป แต่รอบตัวมีเพียงผู้คนเดินสวนกัน ไม่มีใครสนใจฉันเลยสักนิด ร่างกายฉันสั่นสะท้าน ความรู้สึกเหมือนเธอไม่เพียงแค่ปรากฏในน้ำอีกต่อไป แต่เริ่มเดินตามฉันเข้ามาในโลกของคนเป็นแล้ว และทุกค่ำคืนหลังจากนั้น ฉันได้ยินเสียงหายใจชื้นๆ ดังจากใต้ถุนบ้าน บางครั้งมีรอยเปียกเป็นทางลากยาวขึ้นบันได เหมือนมีใครก้าวขึ้นมาเงียบๆ ราวกับเธอกำลังจะก้าวจากผืนน้ำ เข้ามาอยู่ข้างๆ ฉันทีละก้าว กลางดึกคืนนั้น ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องสะท้อนก้องไปทั่วทั้งคลอง บ้านเรือนเงียบสงัด มีเพียงเสียงหยดน้ำไหลผ่านใบตาลและหลังคาสังกะสีดังเป็นระยะ ฉันนอนกระสับกระส่ายจนเกือบตี 2 ก่อนจะได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้ต้องสะดุ้งตื่น แฉะ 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 เสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังขึ้นจากใต้ถุนบ้าน มันไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงก้าวเดินช้าๆ หนักแน่น และชุ่มไปด้วยน้ำ ฉันหันมองไปที่ประตูห้อง เสียงนั้นค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นบันไดไม้แต่ละขั้น พร้อมกับรอยน้ำหยดดังติ๋งๆ ลงบนพื้น ฉันตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เมื่อประตูห้องถูกลมพัดเปิดออกช้าๆ ฉันเห็นรอยเปียกเป็นทางลากยาวเข้ามาในห้อง รอยเท้านั้นเล็ก เหมือนของเด็กหญิง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแค่เสียงหายใจแผ่วๆ ดังชัดเจนข้างหู ราวกับเธอกำลังก้มลงมามองฉันที่แกล้งหลับตา พี่ ทำไมไม่คืนชื่อให้หนู เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้ง เส้นผมเปียกชื้นเหมือนถูกน้ำราด หยดลงบนแขนฉันเย็นเยียบ ฉันเผลอลืมตาขึ้น และสิ่งที่เห็นตรงหน้าเกือบทำให้หัวใจหยุดเต้น ดวงตาคู่หนึ่งลอยอยู่ในความมืด มันว่างเปล่าและขุ่นมัว แต่กลับจ้องตรงมาที่ฉันด้วยความโกรธแค้น ฉันเผลอร้องลั่น ยายรีบเข้ามาจุดตะเกียง เห็นเพียงรอยน้ำเปียกบนพื้นไม้เป็นวงกว้าง รอยนั้นลากยาวออกไปทางหน้าต่าง ก่อนจะหยดลงสู่คลองอย่างชัดเจน ยายยกมือไหว้แล้วพูดเสียงสั่น เขายังไม่ไปไหน เขารอให้เอาของบางอย่างคืน เช้าวันต่อมา ฉันออกไปถามแม่เฒ่าที่เคยเล่าชื่อขวัญให้ฟัง แม่เฒ่าพยักหน้าช้าๆ แล้วเล่าว่า วันเด็กหญิงคนนั้นตาย เธอสวมกำไลเงินติดตัว กำไลนั้นเป็นของสำคัญที่พ่อแม่ทำพิธีมอบเป็นเครื่องหมายปกป้อง แต่เมื่อร่างเธอหายไป กำไลกลับลอยมาติดอยู่ตรงท่าน้ำ และถูกเก็บไว้ในศาลร้างท้ายหมู่บ้านเพื่อกันเคราะห์ร้าย หัวใจฉันเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก รอยน้ำที่เข้ามาในห้องเมื่อคืน มันหยุดตรงปลายเตียง เหมือนเธอกำลังจะเอื้อมมือมาทวงสิ่งนั้นคืนด้วยตนเอง หากไม่รีบคืนให้ เธออาจไม่เพียงแค่ปรากฏเป็นเงาในน้ำอีกต่อไป แต่จะก้าวข้ามจากโลกของคนตาย มายืนอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆ คืนนั้นฉันได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ ลอยมากับลมฝน ร่างกายเย็นเฉียบทั้งที่ห่มผ้าหนา รู้ดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่ของใครอื่น นอกจากพรายขวัญ ที่ยังคงวนเวียนรอวันที่ได้สิ่งสำคัญคืนสู่อ้อมแขนของเธอ หลังจากได้ยินเรื่องจากแม่เฒ่า ฉันก็ไม่เป็นอันกินอันนอน ความรู้สึกเหมือนถูกสายตาใครบางคนจับจ้องทุกเวลาไม่เคยหายไป โดยเฉพาะเมื่อยามค่ำคืน เสียงน้ำหยด แฉะแฉะที่เคยได้ยินนั้น ยิ่งดังชัดเจนขึ้น เหมือนใครเดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน ความเย็นวูบวาบลูบผ่านต้นคอจนเส้นผมลุกซู่ตลอดเวลา ฉันรู้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องไปตามหากำไลเงินในศาลร้าง ศาลร้างตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับทางน้ำเก่า ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานหลายสิบปี ต้นไม้ใหญ่ขึ้นคลุมจนแทบมองไม่เห็นตัวศาล เสียงกิ่งไม้เสียดสีกัน ดังครืดคราดราวกับเสียงกระซิบ ยามค่ำคืนที่ฉันเลือกไปนั้น แทบไม่มีแสงไฟใดๆ นอกจากตะเกียงเจ้าพายุเล็กๆ ที่ถือส่องนำทาง เมื่อก้าวเข้าใกล้ศาล กลิ่นคาวคละคลุ้งประหลาดโชยมาตามลม กลิ่นนั้นไม่ต่างจากกลิ่นโคลนตมผสมเลือดที่ค้างคา ประตูไม้ของศาลแง้มออกเล็กน้อย เสียงลั่นเอียดอาดก้องสะท้อนในความเงียบ ฉันรวมรวมความกล้าก้าวเข้าไปด้านใน แสงไฟส่องให้เห็นผนังที่เต็มไปด้วยคราบดำ เหมือนรอยน้ำเน่าเกาะทั่ว ผ้าแพรสีซีด ขาดวิ่น ขยับพลิ้ว ราวกับมีลมพัด ทั้งที่ภายในกลับนิ่งสงัด ตรงกลางศาลมีหีบไม้เล็กๆ วางอยู่ ฝุ่นจับหนา แต่รอบๆ กลับมีรอยน้ำหยดเป็นทางใหม่ๆ เหมือนเพิ่งมีใครลากของเปียกๆ ผ่าน ฉันขนลุกวาบ ลมหายใจสั่น ขณะที่มือค่อยๆ เอื้อมไปเปิดฝากล่อง ภายในปรากฏกำไลเงินเส้นหนึ่ง หม่นมัวและมีคราบเขียวเกาะอยู่เต็ม แต่ยังคงความงดงามแปลกตา ฉันสัมผัสได้ทันทีว่ากำไลนี้ไม่ใช่ของธรรมดา มันเย็นเยียบจนเหมือนแช่อยู่ในน้ำแข็ง ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมศาล หัวเราะเหมือนเสียงเด็กหญิง ทว่ามันกลับก้องสะท้อนรอบหูไปหมด ไฟตะเกียงสั่นระริกเปลวแทบดับ ฉันเผลอหันไปมองและเห็นร่างเงาดำของเด็กตัวเล็กเปียกโชก ยืนอยู่ตรงประตู ดวงตาขุ่นมัวสองข้างจ้องมาที่ฉันนิ่งๆ คืนให้หนู เสียงนั้นลากยาวสะท้อนอยู่ในอก ฉันรีบคว้ากำไลมากอดไว้แน่น เหมือนมีแรงบางอย่างพยายามดึงออกจากมือ เสียงดังครืดคราดรอบศาล เหมือนโซ่เหล็กถูกลากผ่านพื้น ไม้พื้นไหวสะเทือนราวกับใกล้จะหักลงไป ฉันตะโกนลั่น ฉันจะคืนให้ แต่ขออย่าตามมาหลอกอีกเลย แต่คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้เสียงหยุด ซ้ำเงาร่างเด็กหญิงกลับขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมยาวเปียกชุ่มหยดน้ำลงเป็นสาย เหมือนเธอกำลังคืบเข้ามาช้าๆ จนเหลือเพียงไม่กี่ก้าวตรงหน้าฉัน ทันใดนั้นเอง เปลวไฟตะเกียงก็ดับพรึบ ความมืดสนิทเข้ากลืนกินทุกสิ่ง ฉันได้ยินเพียงเสียงน้ำหยดใกล้ๆ และเสียงกระซิบสั่นเครือ อย่าคิดว่าคืนกำไลแล้วทุกอย่างจะจบ ความเย็นวาบราวกับถูกดึงลงสู่ก้นคลอง ฉุดร่างฉันทั้งตัว ก่อนที่ฉันจะตั้งสติได้ กำไลเงินกลับเรืองแสงขึ้นเบาๆ ราวกับมีชีวิต ส่องให้เห็นดวงตาของเด็กหญิงคูนั้นใกล้จนแทบจมูกชนกัน ความมืดในศาลร้างแน่นหนาจนหายใจไม่ทั่วปอด ฉันกอดกำไลเงินแน่นอก เงาเด็กยืนนิ่ง น้ำหยดจากผมดังติ๋งติ๋งเหมือนเคาะเวลา คืนให้หนูนะ เธอกระซิบ ฉันพยักหน้าแล้วถือตะเกียงพาเธอไปท่านน้ำ ผิวน้ำคืนนี้ดำสนิท ฉันยกกำไลขึ้นเหนือคลื่น เอ่ยตามบทที่ยายสอน ของผู้ใดถึงมือผู้ใด วันนี้ข้าคืนชื่อ คืนทาง คืนลมหายใจ ทันใดนั้น เส้นผมเย็นเฉียบพุ่งจากน้ำมาคล้องข้อมือ ฉันสะดุ้ง เงาเด็กหญิงคุกเข่าที่ขอบท่า น้ำตาเธอผสมน้ำฝน ฟองน้ำผุดเป็นเส้นทางยาว เสียงแผ่วคล้ายคำสวดดังรอบตัว ฉันวางกำไลลงบนผิวน้ำ มันค่อยๆ จมลง เหมือนมีมือเล็กๆ รับไว้ พร้อมคลายผมออกจากข้อมือ แสงนวลผุดขึ้นใต้ผิวน้ำ ฉันเห็นเด็กหญิงในแสงนั้นชัดเจน ด้ายแรงที่ข้อมือเปลี่ยนเป็นด้ายสีเงิน เธอยกมือไหว้ หนูได้ชื่อกลับแล้ว แต่ยังมีชื่อที่ถูกปิดทับอยู่ ของใคร ฉันถาม เธอชี้ไปทางเรือน เสียงกระซิบซ้อน ในสมุดของยาย ฉันรีบกลับ เปิดหีบไม้ พบสมุดเก่าที่ไม่เคยเห็น หน้าในมีรายชื่อคนจมน้ำ ชื่อสุดท้ายถูกขีดทับหนา ขวัญแก้ว ใต้บันทึกเขียนว่า เก็บกำไลไว้ศาล ห้ามเอ่ยชื่อข้ามน้ำ ฉันหน้าชา น้ำตาไหล ขวัญแก้วคือลูกของป้าสาย ญาติที่หายไปในคืนเดือนดับ ยายคงกลัวฉันถูกพรายจำเสียง จึงซ่อนทุกอย่างไว้ ฉันออกสู่ท่านน้ำอีกครั้ง ลมหยุดพัด แมลงหยุดร้อง ราวกับคลองกำลังเงี่ยหูฟัง ฉันยืนที่ท่านน้ำ เรียกช้าๆ ขวัญแก้ว กลับบ้านเถอะ คำสุดท้ายแตะผิวน้ำ หมอกยกตัวขึ้นเป็นทาง เงาเด็กหญิง ยิ้ม โค้งคำนับ แล้วถอยหลัง จมหายไป เหลือเพียงกลิ่นน้ำอบ และความเงียบที่เหมือนถอนใจ รุ่งเช้า ผิวน้ำเรียบใส รอยน้ำบนพื้นเรือนไม่มีอีก กำยานไหม้เพียงครึ่ม ราวมีมือดับ ยายยืนมองคลอง ยิ้มบาง เขาไปได้แล้ว ฉันรู้ว่าคำขอของพรายไม่ใช่ขอกอดหรือขอ หากคือขอให้ถูกเอ่ยนาม เพื่อยืนยันว่าเขาเคยมีตัวตน หลังจากนั้นฉันวางดอกพิกุลที่แท่นน้ำในคืนเดือนดับเสมอ บางคืนผิวน้ำจะวาวแสงวูบเดียวเหมือนรอยยิ้ม ฉันยกมือไหว้ ส่งคำลงไปว่า ขอบคุณที่สอนให้รู้ว่า เงาในน้ำก็มีชื่อ และชื่อหนึ่งอาจเป็นสะพานกลับบ้าน ชื่อคือร่องรอยแรกของการมีอยู่ เมื่อชื่อถูกลืมหรือถูกขีดทับ วิญญาณย่อมไร้ทางกลับ ต้องอาศัยคนเป็นเอ่ยนามให้ครบถ้วน อย่าข้ามคำเรียกเล็กๆ ของผู้จากไป เพราะบางครั้งการเอ่ยชื่ออย่างถูกต้อง คือพิธีส่งวิญญาณที่สมบูรณ์ที่สุด